กำลังจะปั่นจักรยานไปกินข้าวที่บ้านเพื่อน ก็อยู่กันไม่ไกลกันมากนะ ปั่นไปประมาณ5 นาทีเอง บาร์บีคิวมื้อนี้ น้องชายของเพื่อนเนี่ยเขาเป็นคนเขาเรียก คนตัดหญ้า เป็นของเขาเองอะ่ะ เขาก็เลยทำดูดีมาก สวย นั่นน่ะไอ้ต้นวอลนัท ตรงนั้นก็ที่เดินไปจะเป็นเล้าไก่ <laughs> ที่ไปเก็บไอ้กีวีลูกเล็กอะ่ะ เนี่ย ต้นวอลนัทเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> ที่มาเก็บ <laughs> 3ต้นแล้วก็อยู่ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะบรรยากาศมันสวยอะ แล้วอากาศมันก็ หนาวไม่หนาวมาก แดดอ่อนๆ ช่วงตอนนี้มันเป็นช่วงประมาณบ่าย 3นะเพราะว่า บ่าย 3ฝ่าแล้วแหละกำลังจะ กินข้าวกัน บาร์บีคิว เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตรงที่เขาทำบาร์บีคิว
Pero para iniciar, la verdad que no me daba nada.
ใช่ทำบาร์บีคิว นี่เพื่อน อันนั้นก็เพื่อน
<laughs> Sí. Bailamos.
เพื่อนมาจากนิวยอร์ก
Gangnam Style.
เป็นเงี้ยสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันก็เคยไปเมืองไทย
Fuimos juntos para Tailandia. Número uno.
นี่เจ้าของงาน นี่ยังไม่มีแฟนนะโสด
Sin alcohol. Without
ยังไม่แต่งงานเนี่ยดูดิหน้าตาหล่อนะ
¿A qué me está vendiendo? Una...
Estamos buscando chica, ¿eh? Buscando chica.
Sí, necesitas.
¿Cuál es el tuyo, Fabio?
Sí, ese es mío.
Pues sí. Bueno, eso le quedan.
Chorizo. Ah, no, no, chorizo. Ese cómo se llama.
Criollo. Chorizo criollo.
Ah,
Tomate,
tomate,
pimiento,
pimientos,
carne de cerdo,
carne de cerdo.
churrasco.
จะให้ดูบ้านเพื่อน <laughs> สวยมาก ก็บ้านเพื่อนคนเนี้ยที่ปกติมาเก็บผลไม้ของเพื่อนอะ วิอันนี้ส้ม ที่มาเก็บไอ้วอลนัท แล้วก็ไอ้กาลัก นี่จะพาไปดูบ้านข้างในของเพื่อน อันนี้ของเพื่อนเนี่ย ก็จะ อยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เนาะเขาเรียกว่าอะไร เป็น ถูก นี่ข้างใน แต่นี่ไม่ใช่ของเพื่อนนะ นี่จะเป็นของน้องชายเขา เป็นชั้นสองที่บ้านน้องชายเขา ของเพื่อนอยู่ข้างบน เพิ่งจะทำเสร็จ สวยอะเพราะว่าทุกคนเขาจะทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ น่าอยู่มาก ว่างั้นเถอะ อันนี้จะเป็นในครัว มีครบหมดจริงๆ เสร็จละเดี๋ยวก็จะเริ่มกินกัน
De la mano, non tengo.
<laughs> ไม่ลืมที่จะเอาไอ้นี่ของเรามา
De que?
น้ำจิ้ม
No, io
<laughs> กลิ่นแรงมากขอบอก
Ah, eso, mosco, mosco.
Todo.
นึกอยู่ตั้งนานว่า เขาเรียกว่าอะไร
Y no
มันเป็นอาคารพาณิชย์
Quen dice vacación, quen dice
ใช่ที่เขาอยู่รวมกัน เยอะๆ เพราะว่า เป็น
De viaje.
อาคารพาณิชย์สามชั้นใช่ปะแล้วก็ อยู่กันหลายคน ก็จะมีบ้านของป้าของน้าของเขาอะไรเงี้ยพ่ออยู่ข้างล่าง พี่ชายเขา เออ น้องชายเขาอยู่ชั้นสอง ส่วนเขาอยู่ชั้นสามเนี่ย อันนี้บ้านเขาเพิ่งเสร็จ เพิ่งจะทำเสร็จ
Está haciendo un vídeo hoy traballar en casa, en campo, fuera.
Nunca le vi.